ไอ้ถ่ายยังวะ
ขอนแก่น
เอ้ย
ขอนแก่นขอนแก่นขอนแก่น
ขอนแก่นแม่งแซ่บป่ะ อย่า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 ให้พูด
ไหนพูดว่า มาขอนแก่นต้องมายูบาร์
เอ่อ
มายู
ขอนแก่น
ใช่
บาร์
แล้วกินไก่ไก่ทอด
อยากรู้ว่าพี่โรวินไปไหน
จังแม่งแล้วล่ะ
พี่โรวินเป็นคนจองโต๊ะให้เนี่ย
พี่วินเนี่ย ตั้งแต่เริ่มจนจบเนี่ย
แต่พี่โรวินเนี่ยไปไหนเนี่ย
แม่งไปไหนไม่รู้
ก็คงเป็นเรื่องของเขา
มามาสองรอบกูจับได้ว่ามาสองรอบแค่นั้นแหละ
แต่หายไปเลยนะ
แล้วหายไปเลย เงียบมาก ไม่เป็นไรนี่กี่โมงแล้วแพท
นี่เราเดินไปไหนเนี่ย
ตีสาม
เดี๋ยวก่อน
ไม่
ถนนหลัก
อยากรู้ว่าเราเดินไปไหนกัน
เดินไปถนนหลัก
เออไปข้างนอกอ่าเมื่อกี้
มี
อ่ะ
ยังคุยกันอยู่แล้วว่าโอเค
จุดหมายหรือเปล่า
มีเดินมาถนนหลักเลยแท็กซี่เพราะมันร้านอยู่ในซอย
เอ้ย
อ่า
บอก
อ่าอ่าอ่า
บอกตรงๆว่าขอบคุณมากที่โลกนี้มีพี่พร
ขอบคุณที่รักกัน
คือพูดตรงๆนะ
ขอบคุณทุกครั้งที่
คุณทุกครั้งที่
ที่คอยกอดฉันเฮ้ย
เธออยู่
โอเคเราควรจะอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โอ้
ตรงนี้
ขอขอขอเข้าไปถ่ายไกลๆหน่อย
โอ้ แววันที่ปัญหา
อ่า ถ้าโทมเข้ามาใส่เออเออเออ
โอ้
เออเออเขาหลับแล้วเขาหลับแล้ว
เออ เอาเหรอ
เขาหลับกันแล้ว
ดีนะเนี่ยทีมพี่พรบอกแล้วว่าขอบคุณที่โลกนี้ส่ง
ฉันได้จ้ะ
ขอบคุณที่โลกนี้ส่งพี่พรมาประมองกันเราตอนนี้
กูว่า
ออกไปทางนี้เหรอ
ใช่ครับพี่วานตรงไปเรื่อยจะอยู่ปากซอยครับ
รู้ไหมเราควรจะมีอะไรอยู่กับเรามากที่สุด
อะไร
มอไซค์ว่ะ
สติ
สติ
จริง
That life ว่ะ
คือเราไม่ต้องเราไม่ต้องเรียกพี่ก๊อฟก็ได้แต่ว่าเราควรมีมอเตอร์ไซค์
แล้วควรมีสติไว้
เราควรมีมอไซค์เว้ย
ไอ้แพทแกทิ้งขยะลงถังอะ
ตั้งสติก่อนสตาร์ท
แกทิ้งขยะลงท่อ
แกจับได้
อ้ายเดี๋ยวก่อน
แกจับได้
แพทแม่งเหี้ยมากทิ้งขยะลงท่อด้วยอะแบบไม่ถูกต้องมากไม่ถูก
เฮ้ยเฮ้ยโบ๊ะโบ๊ะ
หันหันตื่นระวังร้อนนะ
โอ๊ยแพท
ฉันช่วยชีวิตแก
You save my life.
Save your life
You save my life.
นะถ้าไม่ได้ทำงานนะ แต่พอมารู้ว่าพอมันทำงานหรืออะไร โหหมดเลย
ใครอะ
เทพี ทำไมเป็นอย่างนี้
อย่างนี้ อย่างนี้แหละ
แนวมาก
ใครเมา
แนวมากแนว
ใครเมา
แน่
มากแนวแนว
เหรอ
ใครแนว
ใครแนว
ไม่แล้วแต่คน
เฮ้ยแล้วแนวเหรอเนี่ย
ไม่แต่แต่กูอยากรู้ว่า แวนคุยกับใครถึงเดินไม่ได้คุณหันตือ
หันษา
แหวนกำเป้าอยู่
แล้วแวนเดินไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแพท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 
แบนเดินไม่ได้แบนแท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่
เข้าห้องเนี่ยขอฉี่ก่อนได้ปะ ไม่ไหวว่ะปวดฉี่มากพุ่งตรงแล้วคือห้องน้ำแม่งไกลสัตว์คือกูไม่ไหวแล้วกูแบบคอ
ไม่แต่กูอยากรู้ว่าทำไมแวนไม่เดินมา
ทำไมอ่ะเออทำไมวะ แวนแม่งยืนอยู่น่ะ
เอาตกไป
น่ะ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 แวนอ๋อ
แวนมีเหตุผลอีกแล้วว่า
แวนแม่งฉลาดนะ
เออเออ
โอ้ แวนแม่งแบบเฮ้ยพูดตรงๆว่าแบบมันใช่ว่ะ แพทก็ต้องแต่งงานกับแวนว่ะ
ไม่ได้ว่ะ พี่บุ๊ค
ตึงตึ๊ด
หยุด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 
เฮ้ยนั่นมันแหลมไปนั่นมันแหลมไป
มาเน่ อีบกเน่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 อ่ะมาเน่ นี่นี่เธอคุยกับ Spirit of Champion ก่อน คุยกันยังเนี่ยคุยกันยัง
คุยภาษาอะไรวะ
บางทีกูก็จำไม่ได้จริงๆว่าพี่บุ๊คคุยอะไรอยู่ ตื่นตึ๊ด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 
ดูทุกคนอ้าปากอ้าปากอ้าปาก
แล้วพี่บุ๊กอะ
อ๋อคนคนมา
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นมีอะไรประทับใจมั้งคะพี่บุ๊ค
ขอนแก่นก็มี ยูบาร์
อ่าแล้วไงอีก
แค่นั้นแหละ
และมีเสื้อที่ เป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของ
เสื้ออะไร ซออ่ะแปลว่าอะไรอธิบายดิ
ช่างแม่งเหอะ
พูด อ้าวแกไม่ขายของเหรอวะเดี๋ยวขาย
ก็หมายความว่า
มันยากเกิน
เดี๋ยวแกต้องขายผ่าน Facebook นะแพท
มันยากเกินสำหรับคำแปลคำนี้เว้ยอ่ะพี่บุ๊กอ่าน
มันหมายมันหมายมันหมายความว่าเราอย่าตัดสินคนด้วยภายนอก
อ่า
ใช่
แม้ว่าเราจะ
เราคุยกันในลิฟต์ไง
เออ ใส่
sorry sir but
ใส่อะไรก็
I don't need a suit แบบ
เนี่ย
เออ
เออ ใช่ป่ะ
ลึกซึ้งกว่ากูอีกอ่ะ
ขอให้เราไม่เมาเป็นพอ
แล้วแล้วแกแกคิดยังไงทำเสื้อตัวนี้แพท
ไม่ได้กินอะไรก๊อปปี้มาเฉยๆ
เพื่อนทำ เพื่อนทำแล้วเป็นคนไปขาย
กูก๊อปปี้มาเฉยๆแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเขาจะโทรมาครับ
คิดว่าวันนี้พี่พรจะเป็นยังไงบ้างถามพี่พรสิคะ
พี่บอลบอกว่าทำให้เรารู้จักทุกคนดีขึ้น
ทำให้กูรู้ว่าต่อไปถ้ามึงชวนกูไปไหนกูจะไม่ไป
เดี๋ยวคราวหน้าเอาอีก
เอาอีกว่าอ้า
อ๋อ อ๋ออ่านอ่านลงแล้วอ่านไปแล้ว
อ่าให้มันอย่างนี้ ให้มันจะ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  เฮ้ย มีตกตกว่ะ
ไม่อะ
โทรเรียกแท็กซี่แล้วครับ ขอบคุณครับ
ไปไปกี่โมง
เนี่ยครับ มาแล้วโทรเรียก
กี่โมงไปกี่โมง
ไฟเที่ยงไฟเที่ยงขึ้นบ่ายสอง
อ๋อพรุ่งนี้เจอกัน
เจอกันครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายกลับดีๆนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะเรียกรถแล้ว
โอ้ยไม่เป็นไรครับไปเถอะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเถอะเจอกันพรุ่งนี้
เอาแล้ว
เช็คอินตอนเที่ยง
โอ้ยจะดีเหรอ
พี่ไปเถอะครับไปเถอะครับไปเถอะครับ
ไปเอิญ
ไปเถอะครับ ไม่นัดนัดไว้แล้วครับไปเถอะครับ
ได้นะ
ได้ครับ
อย่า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 มาถึง ได้นะคะ
เช็คอินด้วยกันครับบ๊ายบาย
ไม่กิน
อุ้ยไม่ไม่ไม่กินแล้วครับไม่ไหวแล้วครับขอบคุณครับ
ยังชวนกูไปกินเนี่ย
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ไปเถอะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
บอกสิหนูเพิ่งกินข้าวเหนียวไก่มา
เชื่อหนูค่ะว่าไม่ไหวจริงๆ
รับรองได้กับพี่แบบ
สภาพนี้กลับถึงห้องก็เก่งแล้วค่ะ
แพทกลับถึงห้องใครฉี่ก่อน
มึงฉี่ก่อน
โอเคกูขอฉี่ก่อนนะไม่ไหวแล้วจริงๆ
ไม่มีอะไรจะนอน
เดี๋ยวจะไปถึงจะถอดรองเท้าอย่างแรก
โอเค
กินครับกับยูบาร์ครับ
ทำไมต้องถอดรองเท้าอย่างแรกคะ
รองเท้าหนักมากอะ
เก้าเก้า
ไหนบอกจะใส่มา <laughs> แต่ละ บุ๊กบุ๊กลุกขึ้นมา แพท แพทเอาบุ๊กเงยหน้า อ่า
แกว่าฉันควรจะรูปหลังฉันควรทำอะไรก่อน
รถมาแล้วรถมาแล้วเร็วเร็วเอารองเท้ามาด้วย
นิวยอร์ก
นิวยอร์ก โอเคอ่ะคือรถก่อนนะบ๊ายบาย